ราชาแชร์ สเวนบอตแมน และแดนเบิร์น แดนกลางวางบรูโน่กิมาไรส์ยืนต่ำ โดยมีชอนลองสตาฟเดินเกมร่วมกับโจวิล็อก ส่วนสามแนวรุกเป็นมิเกล อัลมิรอน คาลัมวิลสัน และจาคอบเมอร์ฟี่ ประสานงานร่วมกัน เชลซี ทางฝั่งเชลซีไม่ชนะมาสองเกมติด เริ่มจากแพ้คารังต่ออาร์เซนอลไปศูนย์ต่อหนึ่ง ต่อด้วยการบุกไปพ่ายแมนซิตี้ในลีกคัพศูนย์ต่อสอง ความพร้อมเกมนี้เกรแฮมพอตเตอร์กุนซือของทีมไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมขาดแค่พวกที่เดี้ยงอยู่แล้วอย่างเอ็นโกโลกองเต้ เบนชิเวล ริสเจมส์ เวสลีย์โฟฟาน่า เกปาอาริซาบาลากา และคานี่ชุกบูเมกา นอกจากนั้นยังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บเท้าของจอร์จินโญ่กองกลางอิตาลีอีกด้วย ส่วนแกนหลักคนอื่นๆอย่างเมสันเมาท์ ราฮีมสเตอร์ลิง ไคฮาเวส และปีแอร์เอมริกโอบามยอง พร้อมคืนตัวจริงทีม การจัดทัพจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ให้เอดูอาร์เมนดี้เฝ้าเสา แนวรับมีเซซ่าอัสปริกตา เชปโบชโลบา เตียโกซินวา และมาร์กูกูเรยา แดนกลางวางรูเบนลอฟตัชชีคุมเกมร่วมกับมาเตโอโควาซิช โดยมีราฮีมสเตอร์ลิง ไคฮาเวส และเมสันเมาท์ ยืนทำเกมรุกแดนบนอยู่หลังปีแอร์เอมริกโอบามยอง รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม นิวคาสเซิล สี่ สาม สาม นิกโป๊ป คิเรนทิปเปีย ฟาเบนแชร์ สเวนบอตแมน แดนเบิร์น ชอนลองสตาฟ บรูโน่กิมาไรส์ โจวิลล็อก มิเกล อัลมิรอน คาลัมวิลสัน จาคอบเมอร์ฟี่ เชลซี สี่ สอง สาม หนึ่ง เอดูอาร์เมนดี้ เซซ่า อัสปริตา เทปโวชโลบา เตียโกซินวา มาร์กูกู